สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะแพทริคขอแป๊บนึง โทรจริงๆค่ะ
สวัสดีแฟนคลับเบสหน่อย
แพทริคฝากสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเช็ดกล้องมาหนึ่ง ทำอะไรกันอ่ะ
หลายโซน ทำไมไม่รู้ว่า
นี่ฟิลเตอร์หรือว่า
ทุกคนเขาคิดว่ามันเป็นฟิลเตอร์
ไม่ตอนแรกนึกว่าฟิลเตอร์
เหมือนมาร์กหน้า
แพทริคแยกออกไหมอันไหนเบสอันไหนโอ๊ต
ไม่เอาอย่ามองควรดิไม่เอา
แยกออกไหมคนไหนเบสคนไหนโอ๊ต เขาบอกเหมือนกันเห็นไหม
ไม่ไหนขายอะไรอยู่อะขายอะไรอยู่
นี่ค่ะขายผลิตภัณฑ์ของเบสเลิฟค่ะ นี่ค่ะ
โอ๊ย
เห็นปะ
โอ๊ยไปต่อ
แกไปดู
พอแล้ววางวางวางเถอะ
แพทริคแล้วแพทริคว่างเหรอตอนแรกคิดว่าแบบ
ว่างอยู่บ้านเนี่ยว่าง
อ๋อว่างว่างเลย ไหนแล้วแพทริคอยู่กับใครอยู่กับพี่โอมเหรอ
ดูมันคุยกับผู้ชายสิคะ
ใช่อยู่กับโอมครับ
อ๋อ
ดูมันคุยกับผู้ชายเวลามันคุยกับผู้ชายสิคะ
ตกใจไปเนี่ยโทรมาสวัสดีครับ
อ๋อ
คุยกับผู้ชายสิคะ
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์อันนี้ฟิลเตอร์
โหหน้าใสมาก หน้าใสมาก
จริงต้องเอาไปใช้นะเบสเซิร์ฟอะ
อ่า
หรอ
ใช่
ทำไมไม่ถึงยังไม่เคยได้ลองใช้เลยอะ
เดี๋ยว ให้เพื่อนสาวคนหนึ่งเอาไปให้
ได้
ดูโอ๊ตสิคะ
ได้
เดี๋ยวรีวิวใช้จริง
พูดแล้วนะ
ได้
ลิปสติกทาไหม
ไม่เคยทาแต่ว่า
จะทาให้ไหม
มันแล้วมันจะแดงอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
มันจะแดงอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่แดงอันนี้สีปากธรรมชาติ
มึงก็บอกเขาว่ามันมีหลายสี
มันมีหลายสีแพทริกจริงๆมัน
เขาเป็นพี่มึงไม่ใช่เหรอ
ก็ อ้าวจริงเหรอ
ไม่เป็นไรคิว
ไม่แพทริกบอกเลยว่า
ปีนเกลียวสุดๆ
ปีนเกลียวสุดๆ
ไม่แพทริกบอกว่าให้เรียก
เขาเป็นพี่
พี่แพทริกเขาบอกให้ฉันเรียกว่าแพทริกได้ จริงๆเขาพูดวันนั้น
เอาแล้วมึงก็จะเรียกเลยเหรอ
เอามันติดปากไปแล้ว
ไม่แบบว่าตอนนั้นบอกว่าเป็นเพื่อนไงแบบไม่
แต่เขาเป็นพี่
ใช่
ต้องเรียกว่า
เขาบอกว่าไม่ให้ฉันเรียกพี่เพราะว่ากลัวแบบว่า ใดๆของเขาเขาเลยให้ฉันเรียกแบบแพทริกเฉยๆแพทริกกับโอ๊ตเข้าใจไหมคะ ฟิลเตอร์นะ
นี่ไลฟ์ในไหน
อุ้ยคุยกันนานมากเลยเนาะ
อะไรนะ
ไลฟ์ในไหนอยู่
ใน TikTok ต้องเข้าไปดูแล้วแหละ
กดซื้อด้วย
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดู
มาเหมาด้วยนะคะ
เอาหมอ
บอกพี่โอมมาดูด้วยบอกพี่โอมมาดูด้วยทักทายกันเลยในไลน์นะคะ
ได้ TikTok
TikTok เบสอะ
อะไรนะกี่บอกว่าอะไร
TikTok เบส TikTok เบส
TikTok ของเบส เดี๋ยวเข้าไป
ได้ เกรงใจมากเลยแพทริก
โอ้ยคิว
โอ้เกรงใจมากมึงคุยจนเพลงหนึ่งจบไปแล้วนะ
จะวางไหมจะไม่วางใช่ไหม โป๊มาก แต่ปกตินี่คือไม่ได้อะไรเป็นอะไรแบบนี้นะ
เอา
พี่แพทริคอย่าไปฟังมันเยอะ
อยากรู้อะไรอีกไหมคะ
ไม่ถึงแฟนคลับอะโอเคยัง
ไม่พอดีไม่เมื่อกี้อ่ะพอดี ชวนเขาให้ช่วยกันซื้อออเดอร์ถ้าออเดอร์ถึง100ออเดอร์ถึงเนี่ยก็จะโทรหาพี่แพทริก
100ออเดอร์
อ๋อ
ใช่
รบกวนหรือเปล่าถามเขาหน่อย
อุ้ยเก๊ก
โอมบอกว่าพิมพ์ไปในแชทพิมพ์ไปในไลฟ์บอกว่าอ่านของโอมหน่อย
จ้ะ ไหนอ่ะ
ไหนอะของพี่โอมอยู่ไหน
โอมพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
พี่โอมเป็นว่าอะไร เอาแต่เรียกพี่โอมนะ
แต่เรียกแพทริคแล้วเรียกพี่โอม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอะ
พี่โอมเป็นว่าอะไรอ่ะ
พิมพ์มาแล้วเหรอ
บอกแล้วบอก ไอ้ผมบอกแล้วเอาไปคุยตรงเนี้ย ให้พี่แพทริคสอนภาษาอังกฤษอ่ะ คำว่า I love you มันพูดยังไงออก
ว้าย อันนี้ให้โอ๊ตพูดเหรอคะ
ออก I love you อ่ะภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
อ๋อผมพิมพ์ว่าให้พี่แพทริคสอนออกเสียงภาษาอังกฤษหน่อย
จริงเหรอ ออกว่าอะไร
ให้ออกเสียงคำว่า I love you ให้ฟังหน่อย
ไม่เห็นนะดิ
อะไรนะไออะไรนะไอไม่ได้ยินเลย
I love you I love you แพทริคออกให้ฟังหน่อย
ออกยังไงอะต้องออกยังไง
จะเล่นจริงเหรอ
เกรงใจแล้วพี่แพทริกขอบคุณนะครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคไปร้านต่อกันเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับฝากไปดูต่อนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปดูต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ไอเบสไม่กล้ามองหน้าเลย ไอเบส
เฮ้ยพี่มาอย่าแกล้งกู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอีกกี่ออเดอร์
ตัวใครอีก
เฮ้ย อีก100 ออเดอร์ได้ป่ะ
ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ
โอ๊ตสุดว่ะ โอ๊ตเจ๋งว่ะโอ๊ตอะ
แกทำไมหน้าฉัน
มึงต้องเอามาเข้าไฟแล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้
โอ้
นี่